ก็อยู่ผมอมร Racing วันนี้ผมก็จะ มาเล่า ประสบการณ์นะครับ หรือว่าเจ้าตัวปัญหาของเวฟร้อย เอส คันนี้นะครับ ให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าอาการของเขามี อาการอะไร และเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เอ่อเท่าที่ลูกค้าได้แจ้งก่อนหน้านี้นะครับ คือเขาเอาไปทำเครื่องมาใหม่นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาให้ช่างคนไหนทำนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าขี่มาได้สักประมาณไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งกิโลนะครับ แล้วก็จะมีอาการวูบแล้วก็ดับ แล้วก็ จอดทิ้งไว้สักประมาณสิบนาที แล้วก็สตาร์ท ใช้งานได้เหมือนเดิม แล้วก็เปลี่ยนอีกแบบนี้เรื่อยๆนะครับ อาการนั้นผมก็ทำการ ตรวจเช็คนะครับว่า ลูกสูบเป็นยังไง วาล์วเป็นยังไงนะครับ วาล์วเขาไม่ได้ทำนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ว่าทำมาเขาทำให้แค่ลูกนะครับ แต่ผมก็ ไม่ได้รื้อตัวลูกสูบแล้วก็ลูกเสื้อสูบดูนะครับ เพราะว่าเเราเห็นว่ามันยังเป็นลูกสูบใหม่ๆอยู่นะครับ แล้วก็ ทำการแก้ที่ตัววาล์วนะครับทำ ชุด ฝาเปลี่ยนตัว วาล์วไอเดียเสียใหม่นะครับ ยางขาวาล์วประมาณนี้ครับผม แล้วก็ทำการ <coughs> เปลี่ยนตัว นมหนูน้ำมันนะครับ แล้วก็เป็น ตัวเข็มน้ำมันนะครับ คล้ายๆว่า น้ำมัน เหมือนจะกินลงน้ำมันลงไม่พอนะครับ ลงตัวมาที่ตัวคาบูไม่พอนะครับ มันเลยทำให้ รถมีอาการวูบดับไปนะครับ ก็ หลังจากนั้นเขาก็เอาไปขี่ได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ แล้วก็มีอาการคือ เริ่มเปลืองหัวเทียนนะครับ เริ่มเครื่องเริ่มกินกินหัวเทียนครับ หัวเทียนคือไม่ถึงสองอาทิตย์นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ ประมาณนั้น เพราะว่า น่าจะมีควันไหลด้วยนะครับ ควันไหลสีขาวนะครับ ผมก็ เลยลองเปลี่ยนหัวเทียนดูใหม่ แล้วก็ลองเบิ้ลดูนะครับ ปรากฏว่ามีควันขาวจริงนะครับ มีควันขาวออกรอบที่สูงๆนะครับ ปลายรอบ เวลาเราเบิ้ลรอบสูงๆนะครับ มันก็จะมีควันขาวนะครับ แต่ถ้าขี่ปกติ มันก็จะไม่ค่อยเห็นนะครับผม มาดูนะครับ ตัวฝาสูบที่ผมเลือกมานี่นะครับ สังเกตดูว่ามันจะมี ดำมากนะครับ ตัวนี้ฝาคือดำเหมือนกันครับผม ประมาณนี้ครับ คือมันก็เลยจะทำให้หัวเทียนนะเปลืองมากนะครับ แล้วก็สาเหตุตัวนี้ ตอนแรกผมก็คิดว่าน่าจะเป็นที่ตัวน้ำมันหนาเกินนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ได้ปรับให้มันกินน้ำมันเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนน้ำมันลงไม่พอนะครับ ที่บอกว่าอาการก่อนหน้านี้เขา ขี่ไปแล้วดับนะครับ แต่ พอ อ มันเป็นปัญหาบ่อยมากเหมือนที่แบบ คล้ายๆว่าเราหงุดหงิดนะครับหงุดหงิดใจกวนใจนะครับ ปัญหานี้ผมก็เลยทำการถอดตัวลูกสูบมาดู ปรากฏว่าลูกสูบก็ปกตินะครับ ไม่มีลูกสูบลายนะครับ ไม่มีอะไรนะปกติเลยนะครับนี่แต่การเผาไหม้นะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เหมือนจะมีน้ำมันเครื่องมาที่ห้องเผาไหม้นะ ผมก็เลยคิดว่าอ่ะ ถ้าเป็น ลูกสูบใหม่ แล้วทำไม ถึงจะมี ตัวน้ำมันเครื่องมาที่ห้องเผาไหม้ได้นะครับ ก็เลยทำการเช็ค ตัวแหวนนะครับ เอาแหวน มาเช็คว่า มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูว่า ตัวแหวน ตัวแรกของ ตัวลูกสูบนะครับเห็นไหม มันก็จะมีความห่างปกตินะครับนี่แค่นี้ถือว่ายังใช้งานได้นะครับ แต่พอเราดูแหวนตัวที่สำคัญนะครับ คือตัวที่สองนะครับ ที่มัน ไว้สำหรับ เป็นแรงอัดด้วยกวาดน้ำมันคืนด้วยนะครับ ไม่ให้น้ำมันมาที่ห้องเผาไหม้ เนี่ยครับดูตัวที่สองด้านในเห็นไหม นี่นะครับ เห็นไหม มันจะมีความห่างมากนะครับ ห่างกว่า ตัวด้านบนนะครับ นี่นะ ตัวด้านบนจะเป็นแบบนี้ครับผม นี่เห็นไหม จะห่างอยู่ไม่เกินมิล นิดๆนะครับนี่ครับ นี่นะ แต่ถ้าเป็นด้านล่างนะครับเห็นไหม มันจะห่างมากนะครับ ตัวนี้ ดูครับผม ขออภัยนะครับผม นี่นะครับเห็นไหม ห่างมากนะครับ นี่ แล้วก็ดูมุมที่ปลายนิ้วผมชี้นะครับ เห็นไหม ความห่างมันแตกต่างกันมากนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ผมก็จะไปทำการ คว้านเปลี่ยนลูกสูบใหม่เลยนะครับ เพราะว่าคิดว่า เขาน่าจะ ทำการเปลี่ยนแค่ ตัวลูกสูบนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้นะครับว่าช่างเขาทำยังไงนะครับ ผมก็เลยจะทำการคว้านเปลี่ยนลูกสูบใหม่เลยนะครับ เพราะว่าจะตัดปัญหาให้มันจบไปเลยนะครับ มันจะได้ไม่มาคิดทีหลังนะครับ ถ้าเจอแบบนี้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนแค่ลูกสูบแหวนเฉยๆนะครับ มันได้นะครับ แต่สำหรับคันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม เดี๋ยวก็จะมีปัญหากลับมาอีกนะครับ มันก็จะทำให้เราเสียชื่อเสียงเปล่าๆนะครับผม แบบนี้ถือว่าตัดปัญหาไปก็คือคว้านเปลี่ยนลูกสูบใหม่เลยนะครับ เพราะว่าตัววาล์วนะครับ ผมเพิ่งทำใหม่นะมันไม่รั่วนะครับแค่มันจะมีคราบเขม่าเยอะเกินไปนะครับ สาเหตุนี้นะครับที่มันทำให้ตัว หัวเทียนนะครับบอดบ่อย เสียบ่อยนะครับประมาณนี้ สังเกตว่าลูกสูบก็ยัง ไม่ได้เก่าเลยครับใหม่ๆนะครับ แต่ผมก็จะทำการคว้านเปลี่ยนใหม่จบๆไปเลยนะครับมันจะได้ไม่มีปัญหาหรอก ก็เดี๋ยวมาดูกันหลังจากที่ผมคว้านแล้วก็ประกอบเสร็จนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นแบบไหนมาดูกันครับ แล้วผมก็นะครับหลังจากที่เราทำการก่อนหน้านี้ครับเราทำการเช็คนะครับว่ามันเป็นที่อะไรนะครับมันมีอาการควันไหลนะครับ แล้วก็ผลสุดท้ายนะครับผมก็ได้ทำการเปลี่ยนคาบูไปนะครับ อ่าตัวก่อนหน้านี้ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนดูนะครับว่าทำอะไรไปบ้างนะครับแต่ก็จะเล่าให้เพื่อนฟังนะครับว่า ทำการลองเปลี่ยนชุดซ่อมเปลี่ยนน้ำนมนมเอ่อนมนัวอากาศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ ลองตั้งวาล์ว ตั้งมาร์กดูนะมันก็ไม่หายนะครับ นี่นะครับตัวนี้คาบูเป็นคาบูร้อยยี่สิบห้านะครับแต่เป็นของเทียมนะครับก็มาใส่มันก็ไม่หายอีก ก็ยังมีควันดำนะครับควันดำไหลเหมือนเดิม แต่ ผมได้ลองเอา คาบูที่มันเป็น คาบูติดรถติดมากับรถนะครับ ที่มัน เป็น คาบูติดรถแล้วก็มาลองใส่ดูปรากฏว่าหายนะครับสตาร์ทติดง่ายแล้วก็เบิ้ลได้นะครับ แล้ว ควันที่มันเป็นควันดำทำให้หัวเทียนบอด บ่อยๆนะครับมันก็หายไปนะครับหัวเทียนตอนนี้ก็คือปกติผมก็เลยลองสั่งอบอกลูกค้านะครับคือตัดใจตัดสินใจเลยนะครับว่าให้ ให้สั่งเป็นคาบูแท้เบิกศูนย์เลยนะครับเพราะว่ากลั้นใจสั่งเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปใส่ของเทียมผมกลัวมันไม่หายนะครับกลัวลูกค้าเสียเงิน หลายรอบนะครับก็เลย ถึงมันจะแพงนะมันอยู่ที่ประมาณพันกว่าบาทพันแปด กว่าๆนะครับ เกือบพันเก้ามันแล้วแต่ที่แล้วแล้วแต่พื้นที่ด้วยนะครับตัวนี้ อันนี้มันก็จะรวมแว็กเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นค่าขนส่งด้วยครับประมาณนี้เนาะ ก็นะครับหลังจากที่เราทำการเปลี่ยนไปเดี๋ยวเรามาลองดูครับว่า มันจะหายจริงไหมแล้วก็สามารถเบิ้ลได้หรือเปล่าครับมาดูกัน อ่ะนี่นะครับ เดินเบานิ่มๆเลยนะ ลองดูนะครับลองดู นี่นะครับ นิ่มๆเลยนะครับ มันอาจจะมีสะดุดนิดนิดหน่อยนะครับอาจจะเดินไม่เรียบสักเท่าไหร่นะเพราะว่า อ่าอย่าลืมว่ารถคันนี้อายุยี่สิบกว่าปีขึ้นอยู่แล้วครับแล้วอ่าตัว อ่าแคมนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนใหม่เลยนะครับตัวแคมยังเป็นของเดิมที่มากับรถเลยนะครับ ที่ผมทำคือมีแค่โซ่เราลิ้นนะครับแล้วก็วาล์วครับ แล้วก็เปลี่ยนแค่ลูกแค่นี้ครับผม ตัวแคมมันก็ยังเป็นของเดิมที่ติดรถมาเลยนะครับ คิดเอาครับว่าคิดดูนะครับเพื่อนๆคิดดูว่ามันจะเยอะขนาดไหนแล้ว การสึกหรอของอ่ารอบเปิดองศาเปิดโอกาสเอ่อเปิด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 ปาก เปิดใบวาล์วนะครับ มันอาจจะเดินไม่นิ่งนะครับ มันก็ประมาณนี้ นี่นะครับ นี่นะครับ สะดุดนิดหน่อยนะครับ แต่มันก็ยังเบิ้ลได้นะครับ ผมลองขี่ไปแล้วนะครับ คือขี่เดินเรียบปกติเลยนะครับ แล้วพอเราเบิ้ลนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลองดับเครื่องนะครับ แล้วเรามาลองหมุนดูหัวเทียนกันว่ามันจะดำไหม ร้อนนะครับ ก็ต้องใช้ผ้าจับนะ นี่นะครับ ดูครับผม ตัวนี้ยังเป็นหัวเทียนเก่าเลยนะครับนี่ ไม่ดำแล้วนะครับ ไม่ดำเหมือนตอนแรกนะนี่ ตอนที่ก่อนที่เราจะเปลี่ยน คือมันดำกว่านี้นะครับนี่ นี่นะครับดูเลย มันจะมี แค่รอยเผาไหม้นิดหน่อยนะครับ อาจจะไม่เต็มร้อยนะครับ เพราะว่า เราแค่ทำการเปลี่ยน นี่นะครับนี่นะดูกันครับ ไม่ได้ดำเหมือนรอบที่แล้วนะครับ เหมือนก่อนหน้านี้นะครับ คือก่อนที่เราก่อนที่จะทำนะครับ ก่อนที่ผมจะทำนะครับ คือมัน ดำเลยนะครับ มีแค่สตาร์ทแค่นี้แหละ คือหัวเทียนดำปีเลยนะครับนี่ลองเช็ดดูครับทีนี้ นี่นะครับ ไม่มีนะครับ นี่ผมลองเช็ด ไม่มีคราบเขม่าดำออกมาครับ เหมือนรอบที่แล้วเนาะนี่ ผ้ายังสีเดิมนะครับนี่ไม่มีเลยนะครับ ก็ยังแบบเหมือนเดิมครับนี่ ประมาณนี้ครับผม ก็นี่แหละครับ ถ้าสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีเจออาการประมาณว่า มีหัวเทียนบอดบ่อยนะครับ โดยที่มีควันดำนะครับ ควันดำควันดำไหลนะครับ โดยที่มันมีควันดำไหลนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเจออาการแบบนี้นะครับ ลองดูครับผม แต่แนะนำเป็นคาบูแท้เบิกศูนย์เลยนะครับ ถึงมันจะแพงหน่อยก็เราก็กั้นใจเลยครับ เพราะว่ามัน มันใช้ได้นานครับ นี่ต้นรถคันนี้มันก็ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วครับ คือเพิ่งได้เปลี่ยนเนาะ ถือว่านานอยู่นะครับ ถ้าเปรียบเทียบอายุคนคือ โอ้โห อาจจะตายไปแล้วก็ได้ <laughs> อาจจะม่องเท่งไปแล้วนะ ก็ ประมาณนี้ครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง อามอส Racing ด้วยนะครับ